ครับ สวัสดีครับ ผม Sarot Thodsaporn ครับ ในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ อัปเดตสินค้าตัวนี้จะเป็น อีซากิ NT ห้าสี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เราก็ทำสีตัวนะครับ สีกาบไม่ได้ทำนะครับ ก็จะมีทำสีกระทะใบมีดหน้านะครับ เครื่องเกียร์ท้ายเดิมหมดนะครับ เช็ครั่วซึมมีการรับประกันสินค้าโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ตัวนี้ครับผมเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท มีเล่มทะเบียนนะครับ มีเล่มทะเบียนด้วยครับ ตัวรถใบมีดแล้วก็ผาน ห้านะครับ ของคูโบต้านะครับ เป็นมือสองนะครับ ใบประมาณ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ งานของผมนะครับ ก็เป็นงานรับประกันสินค้านะครับ ด้วยนะครับ แต่รถเครื่องไม่ได้ทำนะครับ เกียร์เดิมท้ายเดิมเครื่องเดิมนะครับ เพียงแค่เราตกแต่งสีสันเพิ่มเติมนะครับ จะดูให้สวยงามและรับประกันสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก่าญี่ปุ่น รถเมืองไทยยี่ห้ออิซากิคูโบต้าและอีกหลายๆรุ่นนะครับ ติดต่อผมนะครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริง มีทั้งราคาปลีกและราคาส่งนะครับ ขอบพระคุณครับ